สวัสดีครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้ก็แง่แหละ บทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 11 มันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน อาทิตย์ที่ 11 บทวิเคราะห์มวยไทย7สีพร้อมสรุปผลการแข่งขัน ช่างก่อนชก หงแดง พะโล้เจกพี่น้อง ยังสิ มันต้องมวนแก่นแน่หน่อยหนึ่งครับผม มันต้องเสิร์งแน่ครับ โอ้โห มื้อนี้ต้องขอบอกว่า สุดยอดต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า เพียงอาทิตย์ที่2บทวิเคราะห์มวยไทย7สี วันนี้ตะกายดาว เข้า4คู่ว่าจังซาน โอ้ย เมื่อเข้า4คู่แล้ว มันบ่เซิงกับบ่ได้เนาะพี่น้องนะ มันต้องเซิงแน่สักหน่อยหนึ่ง อ้าวยาวไปยาวไป เป็นอย่างไรพี่น้อง มื้อนี้ไผสวนหงแดง ขออนุญาตใส่แตกเด้อสักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ไผตามหงแดง อิมหมีพี่มั่นกันทุกคนเด้อครับผม หายป่วยกลับมาโอ้ยมื้อนี้ขอบอกว่า มีความสุขหลาย มวยไทยเจ็ดสีคู่หนึ่งนะ มื้อนี้สิงห์เหนือแอดสันป่าตอง เจอกับโชกุนส.สัสิวัฒน์128มวยคู่นี้หงแดงข้ามกำแพงนะ FC หงแดงข้ามกำแพงจากโชกุนนะมาอยู่สิงห์เหนือ สาเหตุที่ข้ามกำแพงมาอยู่สิงห์เหนือเพราะว่า วันนี้นะ สิงห์เหนืออย่างน้อยๆวันนี้ ในเรื่องของเวทในเรื่องของพิกัดแน่นอนได้เปรียบ ต่อย128มา129ขณะที่คู่ต่อสู้นะวันนี้ต่อย128มา127โอ้โหขาด1ปอนด์ เกมการชกสนุกนะเกมการชกสนุก วันนี้สิงห์เหนือนะโอ้โห ในเรื่องของอาวุธ หนักทุกดอก แรงทุกเม็ด แชมป์118ปอนด์ภาคเหนือละ วันนี้เสือซุ่ม เจอเสือซ่อน วันนี้โคจรมาเจอกันโอ้โห แล้วเกมจบในยกที่4นะ พี่สมคิดมองแล้วมองอีกอะ จังหวะที่สิงห์เหนือนะเสียบเสียบเสียบ มองแล้วมองอีกเลแล้วเลอีกสุดท้ายนะ ดูว่ากลัวจะเกิดอันตรายมองว่าสู้ไม่ได้ นะสู้ไม่ได้จริงๆ สุดท้าย พี่สมคิด จับนะโชกุนแพ้ในยกที่4บทวิเคราะห์มวยไทย7 สีโดยหงแดง คู่หนึ่งวันนี้นะคู่หนึ่ง หนึ่งตัวกลับบ้าน วันนี้สิงห์เหนือตามเป้า คู่หนึ่งมาแล้วเซิงนิดนึง ไอ้ย่า เป็นยังไงฮะ แหมมีความสุขอีหลีหายป่วยกลับมาด้วยผลงาน สุดยอด พะโลเจก มาที่คู่สอง คู่สองทีมผ้าเบรกคอมแพค วันนี้เจอกับนี่เลยยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ คู่นี่นะคู่นี่หงแดงกระโดดข้ามกำแพงอีกแล้ว FC ยืมวลีของอาจารย์พิษณุดินกัดมาใช้ วันนี้นะเชียร์มวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า เลทก่อนชกนะ ทีมต่อ 5-4 โอ้โหวันนี้มวยคู่นี้โซยกันมันหยดนะโอ้โหโซยกันมันมาก ต้นๆเนี่ย แลกกันแบบมึงทีกูทีคุณทีผมทีบ่มีไผยานไผ ยก3นะเป็นจังหวะที่ ยอดอัจฉริยะโชว์จังหวะคอมโบนะ ทีมไปไม่เป็นเหมือนกัน ยก4ออกมาทีมเดินเสียบเดินแทงเดินเสียบเดินแทง ยอดอัจฉริยะแผ่ว ยก5ทีมออกมาประคองเกม เข้าป้ายแบบ ขาดลอยท้ายๆนะ บทวิเคราะห์มวยไทย7 สีโดยหงแดง วันนี้อาศัยสุภาษิตพระกระโดดข้ามกำแพง มาเชียร์ทีมนะให้อยู่ฝั่งทีมวันนี้ตัวใหญ่สรีระรูปร่างทางซ้ายได้เปรียบ ขณะที่คู่ต่อสู้ไปเรื่อยนะเป็นมวยไม่มีเนื้อทีทอ วันนี้ทีมเบียดเฉือนชนะคะแนนขาดลอยท้ายๆแบบสุดมันโอ้โห ชนิดที่กองเชียร์นะ เชียร์แบบไม่กลัวเจ็บคอ วันนี้2คู่นะ FC 2คู่แล้วมาลุ้นคู่ที่3 FC นะอย่าลืมนะ ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ โอ้ยมวนหลายมวนหลาย มาที่คู่3เคยเสมอกันมา เพลิงผ้าเบรกคอมแพค วันนี้ดวลกับนี่เลยเพชรสวนหลวงรถยก มวยคู่นี้นะอาวุธใกล้เคียงกันทุกอย่าง แต่หงแดงบอกแล้วว่าเพชร เป็นมวยที่ อาวุธดูว่าหลากหลายกว่านะ อาวุธดูหลากหลายกว่า เพลิงเพชรนี่มีอาวุธลับประเภทหมัดฮุกซ้ายไงหมัดครอสหมัดฮุกซ้ายนี่ทำได้ดีมาก ขณะที่ศอกก็ทำได้ดี เกมการชกนี่สะดวกโอ้โห เบียดอะแลกกันไปแลกกันมาแลกกันไปแลกกันมาแม่คุณเอ้ยสุดมัน หงแดงก็ลุ้นอยู่ที่บ้านนะไม่ได้ดูที่เวทีเปิดมอนิเตอร์ดูนะมอนิเตอร์ โทรศัพท์ นะเปิดโทรศัพท์ดู เกมการชกสนุกมาก เดือด เข้มข้น สุดท้ายนะ ยกสี่ต้นๆเนี่ยเป็นเพลิงเดินเข้าเบียดนะ แล้วจังหวะเพชรบวกศอกขวาเปรี้ยง เพลิงเป๋ทักทักทักเพชรตามชาร์จ นะตามชาร์จ combo อีก1-2 1-2 ชุด เพลิงซึ่งสภาพไม่ได้แล้วขาแกว่งนะคือเมาอ่ะ แล้วก็ เป๋ทิ้งตัวนะ กรรมการนับ หงแดงมองว่านับถึงประมาณแค่7แค่8แล้วก็ยุติการชก บทวิเคราะห์มวยไทย7 สีหงแดง มา3คู่เมื่อมา3คู่ก็ต้องเซิร์ฟหน่อยหรอวะ ยาวไปพี่น้องยาวไป วันนี้ FC หงแดงนะวันนี้ตามหงแดง สั่งเบียร์มาจิบ <laughs> ส่วนหงแดงกินไม่ได้นะ หงแดงนี่กินไม่ได้เลยนาทีนี้กินไม่ได้ เบาหวานความดันไขมันนะโอ้โหมาครบ หมอบอกว่าถ้าอยากมีอายุยืนยาว งดนะงดสิ่งเหล่านี้ซะ หงแดงก็กลัวตายเป็นเหมือนกันเนอะเพราะฉะนั้นจึงงดนะ FC หงแดงงด FC จิบได้นะจิบพอหอมปากหอมคอ เข้าแล้ว3คู่ มาถึงคู่เอก ชิงแชมป์122 ปอนด์ช่อง7วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่เพชรสยามนะโอ้โหเกมการชก มันบีบหัวใจนะ บีบหัวใจ โอ้โห มันคลาสสิกอ่ะมันเตะต่อยกันไม่เจ็บหรอกคู่นี้ นะเตะไหมฮะ สุนัขแทบไม่ร้องเลยนะแต่มันคลาสสิกมันบีบหัวใจ เกมการชกมันเบียดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต ครบ5ยก กรรมครบ5ยกรวมไปประกาศคะแนนพี่สิริประกาศนะฟังดีๆ <laughs> มีฟังดีๆนะย้ำนะ มีฟังดีๆคะแนนแรก เพชรสยามนะชนะ 49-48 คะแนนที่2ฤทธิเดชชนะ 49-48 คะแนนที่3นะ กั้นหายใจนานพอสมควร หงแดงก็ลุ้นตัวโก่งเอ๊ะมันจะ 4-0 หรือเปล่าวันนี้ สุดท้ายพี่สิริประกาศ แดง 48 น้ำเงิน 49 โอ้โห พะโลเจ๊กครับพะโลเจ๊กส่งท้ายต้อนรับปีใหม่ไว้ลืมโอ้โหลืมตัว ส่งท้าย ต้อนรับปีใหม่โอ้โห โดยผลงานมาสเตอร์เพก 4-0 โสภาสถาพร เมื่อ 4-0 ก็ต้อง เซิงครับ ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้ขอกวนนิดนึงนะ <laughs> ไม่ใช่กวนอย่างอื่นนะครับวันนี้กวนนิดนึงนะสุข มีความสุขนิดนึงนะ FC นะ ด้วยการเซิง วันนี้บทวิเคราะห์เข้า4คู่ รอเทโก้ รอบอ ขอบคุณ FC นะที่เข้ามาติดตามเยอะมากนะ โอ้โห แบบถล่มทลายนะทั้งไลฟ์สดนะทั้งช่างก่อนชก FC เข้ามาตามเยอะมากขอบคุณทุกกำลังใจนะ มวยไทย7สีอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมาดูโปรแกรม นะโปรแกรมอาทิตย์หน้า คู่หนึ่งนะสิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูล ดวลกับนี่เลยชาตินักรบศูนย์กีฬาแม่สอด127คู่2นะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเจอ F35 ราชานนท์ ส่วนคู่3นะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มดวลมังกรบูมเด็กเซียน คู่เอกโอ้โหเสียงน้อยร้อยล้านนะ เหล่าโชคเจริญราชสีห์ ปะทะก้องธรณีท็อปแพรรี่ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่นะ อาทิตย์ที่18มกราคม วันนี้นะวันนี้ บทวิเคราะห์มวยไทย7สีเข้า4คู่พโลเจก ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ก่อนจากกันนะ หงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแห้ง เฮงเฮงปังปัง โชคดีมีใช่ตลอดปีตลอดไปเด้อ สวัสดีครับ